มาจากตัดอินทผลัม
ค่ะ
แล้วก็
ก็มาดูนาต่อ
มาดูนาต่อ
ค่ะ
ทำไมต้องตัดคะ
ก็หญ้ามันเยอะค่ะหญ้าเยอะเราก็ต้องตัด หญ้าเยอะในข้าวเราก็ต้องตัดหญ้าทั้งหญ้าทั้งข้าวค่ะ
เหรอ
ทีนี้ก็หญ้ามันก็ โดนตัดแล้วส่วนข้าวโดนตัดแต่มันก็ยังขึ้นอีกเพื่อให้ข้าวมันขึ้น ใหม่
ขึ้นใหม่สวยกว่าเดิม
สวยกว่าเดิมแล้วก็ถ้าฝนมาเราก็จะหว่านปุ๋ยค่ะ หว่านปุ๋ยเสร็จก็จะสวยเลยค่ะ
ส่วนนาข้างเคียงตรงนี้ไม่ได้ตัดนะเพิ่ง หว่านทีหลังเยอะ โอ้น้ำเยอะเลยนะ
ตรงนี้ข้าวสวย
ดูน้ำแต่ตรงนี้หายหมดเลยนะคะ
เขาไม่แซม ของเราไม่มี
น่าจะหอยเชอรี่กินหรือเปล่า
คะ
นาข้างเคียงค่ะ อันนี้นาของคุณแม่ลีนะคะ กับน้องจอยนะคะ
ไม่มีน้ำเลยค่ะ
ว่า น่าจะสูงกว่า เพื่อนนะคะตรงนี้
แต่ทางโน้นไม่รู้เขามีน้ำไหม
ที่ตัดต้นข้าวนี่ก็เพราะว่าต้นข้าวมันสูงนะคะ แล้วก็หญ้าเยอะ แต่ถ้าตัดแล้วฝนมานะคะ หว่านปุ๋ยปุ๊บ ข้าวก็จะอะไรรูดเร็วขึ้นนะคะ หญ้าก็จะแพ้นะคะ ดูนะคะนี่หญ้าเยอะเลยนะคะ ตามคันนาเขาก็จะตัดเหมือนกันนะคะ ทำไมตรงนี้ไม่ได้ตัดคะคุณแม่
ตรงนี้ไม่มีหญ้าค่ะ หญ้าไม่มีมีแต่ข้าวก็เลยไม่ต้องตัด
แล้วก็ข้าวไม่สูงมากเนาะ
แล้วข้าวก็ไม่สูงเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ
ไม่ตรงนี้อ่ะข้าวไม่สูงเนาะ
ค่ะไม่สูง
กี่ไร่คะตรงนี้
4 ไร่ค่ะ
ข้างหลังคือต้นไหนคะ
อ๋อลูกว่า ข้างหลังต้นลูกว่านะคะนี่ ลูกว่า
มีต้นว่าเป็นของตัวเอง
มีเป็นของตัวเองค่ะ
นาใกล้เคียงนะคะนี่ เขาตัดแล้วแล้วก็ ลูดขึ้นแล้วใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เขียวขจีเลยนะคะ ตรงนี้นาตะพง นะคะ ของอบต.ทศ ตรงนี้ของแม่ลีนะคะ เจ้าของนานะคะ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ นั่งอยู่ใต้ต้นว่า ทำอะไรคุณแม่
เก็บไว้เชอรี่ค่ะ
ฮะ
ไข่หอยเชอรี่
เก็บไข่หอย
โอ้ยเอาไม่ได้เลย โอ้เอาไม่ได้เลย
นี่นะคะ ไข่หอยเชอรี่สวยมาก